ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
คมสันฟาร์มครับ
ศูนย์เรียนรู้คมสันฟาร์มผมอยู่กับพี่พี่คมสัน
คมสันโคตรศรีทาครับ
โพธิ์ศรีทาครับ เราอยู่ที่อำเภอ
บ้านอ่าบ้านโนนสร้างคำตำบลสมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรครับผม
โอ้จังหวัดเพชรบุรีวันนี้ผมอยู่กับกับคนทำเกษตรเกี่ยวกับเกี่ยวกับเมลอน
อ่ากำใช่ครับ
ครับผมเราเราปลูกเมลอนมาได้กี่ปีครับ
นี่เป็นเป็นปีแรกครับ เป็นรอบที่ที่สามอยู่ในโรงเรียนข้างในแล้วก็
โรงเรียนตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งโรงเรียน
ตอนนี้มีหนึ่งโรงเรียน
โรงเรียนหนึ่งมีเรากี่ต้นทั้งหมด
โรงเรียนหนึ่งร้อยร้อยต้นครับ
โรงเรียนละร้อยต้นตอนนี้จะขยายอีกสามโรงเรียน
โรงเรียนร้อยต้น ใช่ครับ
นะครับก็อีกประมาณสามร้อยต้นเป็นสี่ร้อยต้น
ถ้าเป็นสามร้อย
แต่ทราบว่าการทำเมลอนก็มีปัญหา
ใช่ครับปัญหา
มีปัญหาโรคพืชประจำประจำโรคเขาเลยเนี่ยประจำพืชเขาเลยเนี่ยคืออะไรครับพี่
ไอ้ โรคที่ รักษายากหน่อยคือคือโรคตัวนี้ครับโรคใบหยิกใบงอนะครับ
ใบหงิกใบงอครับผม
ครับเป็น มันไม่ค่อยสมบูรณ์มันไม่ไม่นั่น
มันมันเป็นเป็นโรคที่มาจากจากเขาเรียกนะศัตรูพืชหรือมันเป็นโรคในตัวของเขาเลย
มันเป็นโรคใบ อันเป็นเป็นโรคของ ศัตรูพืชครับเป็นแมลง
แมลงนำเป็นพาหะนำมา
ครับ เป็นปัญหามาเป็นเป็นเป็นแมลงส่วนมากจะเป็นแมลงปากดูด
อ๋อแมลงปากดูดทีนี้ที่เรามาดูตรงเนี้ยที่เราไม่อยู่ในโรงเรือน เพราะว่ามัน พืชเหล่านี้เมลอนชุดเนี้ยคือชุดที่มีปัญหา
ใช่ครับทีนี้เป็นชุดที่มีปัญหา
แล้วเราก็เลย ที่คมสันก็เลยแยกมา
ใช่ครับ
แยกมาเพื่อที่จะมาบำบัดเขาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้ในการบำบัดเนี่ยก็คุณปิยะนะครับ ก็ได้เอาคู่ มาให้ทดลองใช้ในเรื่องของการบำบัดนะครับ การการให้ให้ธาตุอาหารพืช อาการมันเป็นยังไงบ้าง
คือเริ่มแรกเลยอ่ะจะเป็นใบหยิกใบงอเป็นใบ
ครับใบหงิก
ใบ ใบกุดเนี่ยเป็นใบลักษณะนี้ครับมันก็
อ๋อออกมามันเป็นใบหงิกๆมันไม่สมบูรณ์เนาะ
ครับแต่นี่เป็นครับไม่สมบูรณ์ครับ
ครับ
จะใบเหลืองๆเป็น
อ่ะ แล้วเราก็เอามาบำบัด แล้วหลังจากนี้เราจะใช้จะใช้คู่หูในการในการช่วยดูบำบัด
ใช่ครับ
เป็นการเติมธาตุอาหารให้พืชด้วย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็บางทีเราดูในเรื่องของดินด้วยนะครับการความสมบูรณ์ในดิน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราฉีดไปแล้วกี่ครั้ง
นี่เป็นรอบที่สองเมื่อเช้านี้ครับ
รอบที่สอง
รอบที่สอง
สังเกตสังเกต ก่อนฉีดกับหลังฉีด
มันก็
มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับ
มันก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเขียวขึ้นแต่ใบใบเก่านี่มัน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 ก็เป็นไปก็ก็ผ่านไปนะแต่ใบที่แทงใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะก็ดีขึ้นหน่อยนึงครับ
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันเพิ่งฉีด
เราฉีดมาแล้วสองครั้ง เมื่อเช้าก็เพิ่งฉีดไป
สองครั้งสองครั้ง ใช่ครับ
อ่าจากใบที่มันมันใบเก่ามันก็จะมันก็เราเราคงแก้ไขไม่ได้เนาะมันป่วยก็ต้องป่วยให้มันเป็นไปตาม
ใช่ ใบเก่า ใช่ใช่ครับมัน มัน แก้ไขไม่ได้
แต่ใบใหม่ที่มันขึ้นมาในความรู้สึกของพี่คมสันก็คือ ใบมันจะเริ่มสมบูรณ์
ใช่ครับ
เริ่มเขียว
มันจะ
มันไม่เหลืองว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
ครับมันก็เริ่มเริ่มจะนั่นขึ้นดีขึ้น
คิดว่าน่าจะฟื้นไหมพี่ชุดนี้ ถ้าเราใช้คู่หูเราต่อเนื่องเข้าไป
คิดว่าน่าน่าจะฟื้นอยู่แต่ต้องใช้เวลาหน่อย <laughs> เขา
น่าจะฟื้นอยู่นะ ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะเขาป่วย
เขาใช่
เออเขาป่วย
มันเป็นการรักษาไม่ใช่การป้องกันคือ
ใช่ครับ เขาเป็นตั้งแต่เริ่มเริ่มเพาะเลยไหมโรคเนี้ย
ไม่ไม่ครับเป็นช่วงระยะประมาณได้เดือน
อ๋อเขาเราปลูกมาเดือนนึงแล้วเขาก็ค่อยมี
ครับ เริ่มมีศัตรู
เริ่มสุดพูดเข้ามาต้นไหนที่อ่อนแอเขาก็
พวกแมลงสาบอยู่ ใช่ใช่
เขาก็จะเป็นโรคนี้ไป
ใช่
แต่เราก็เอาเขามาบำบัดเนาะ
ใช่เอามารักษา
พืชก็เหมือนคน
แยกใช่ครับ
เขาป่วยถ้าเราทิ้งเข้าไปก็น่าสงสารแต่ถ้าเขาป่วยอย่างพี่คมสันนี่เป็นแนวคิดที่ดีนะครับเกษตรกรครับพืชป่วยนี่ไม่ใช่แบบว่าป่วยแล้วก็ทิ้งไปนะแต่ป่วยแล้วเอามาบำบัดก็แยกมาซะ
<laughs> อืม ใช่ เราแยกต่างหากเอาไว้ให้ไกลไกลจากโรงเรียน
แยกออกมา เออไม่ให้เขาไป
ครับ
ไม่ไปแพร่โรค
พยายามอย่าให้มันไปแพร่โรค <laughs> ในโรงเรียน
อ่าแต่เราก็แยกมาซะแล้วเราก็บำบัดเขา
เราแยกเลย ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาฟื้นนะครับถ้าเกิดว่าเขาฟื้นได้มีภูมิต้านทานมีธาตุอาหารพอเขาก็จะให้ผลผลิตเราใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมขอบคุณพี่คมสันครับเดี๋ยวเราไปดูที่โรงเรือนครับตอนนี้พี่คมสันก็ได้พาผมมาที่โรงเรือนนะครับอ่าเมลอนในนี้ประมาณร้อยต้น
ครับร้อยต้นครับ
ร้อยต้นครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้เดือนเดือนกับอีกยี่สิบสองวัน
เดือนกับอีกยี่สิบสองวันตอนนี้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปยัง
ยังครับยังครับ
ยังใช่ไหม
ครับ
โอเคอันนี้มันเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงไหนครับ
อยู่ในช่วงขยาย
อยู่ในช่วงขยาย
เพิ่งจับลูกครับผมเพิ่งจะจับลูกเพิ่งขยาย
อ๋อ โอ้เพิ่งผสมเกสร
นี่ผสมเกสรได้ได้ผสมวันที่สิบสิบเก้า
ครับ
วันนี้วันที่อะไรนะ
ครับทีนี้ก่อนก่อนหน้านี้เราก็ใช้เอ่อปุ๋ยเคมีตามปกติตามที่เราเคยทำมาเนาะแล้วหลังจากที่คุณปิยะได้มาแนะนำคู่หูเวอร์แพนเนี่ยเราได้ฉีดพ่นไปแล้วกี่ครั้ง
ใช่ครับใช้ปุ๋ยเคมีครับ เอ่อสามครั้งครับกับเมื่อเช้านี้รอบที่สามครับ
สามครั้ง เมื่อเช้านี้ ก่อนฉีดพ่นเอ่อลักษณะของต้นลักษณะของใบเป็นไงบ้างครับพี่
มันมันจะออกสีจืดๆเป็นครับ
จืดๆใช่ไหม
จะไม่เขียวเข้มอย่างนี้ครับ
อ๋อ
มันจะออกสีจืดๆหน่อยนึงครับ
สีออกจืดนิดนึงจะไม่เขียวเข้มขนาดนี้เนาะ
ครับโอเค ใช่ครับ
โดยปกติเมลอนเนี่ยสีเขาจะประมาณไหนใบ
ก็ประมาณประมาณนี้ครับประมาณนี้คือคือสมบูรณ์นะ
อันนี้คือสมบูรณ์สมบูรณ์คือประมาณนี้ใช่ไหมครับ
นี่ครับคือ ใช่ครับนี่คือสมบูรณ์
ตอนนี้ฉีดพ่นมาแล้วกี่ครั้งนะขออนุญาต
ใบใหญ่ นี่สามครั้งครับสามครั้ง
สามครั้ง จากการที่หลังจากฉีดพ่นมาเนี่ยพี่คมสันดูแล้วต้นเมลอนของเราเนี่ยในในโรงเรือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างในความรู้สึก
เอ่อก็สมบูรณ์ดีครับแล้วก็ยอดการทอดยอดนี่ก็อุดมสมบูรณ์ยอดอวบใหญ่ครับ
สังเกตจากตรงไหนพี่
สังเกตครับยอด
ที่ว่าสมบูรณ์
นี่ครับใบใบใบเอาง่ายๆครับใบ
เอาง่ายๆที่ใบเนาะ
ครับนะครับ
อ่า
ใบมันจะขยายใหญ่โตแล้วก็เขียวเข้มครับ
ใช่ไหมครับขยายใหญ่โตแล้วก็เขียวเขียวขึ้นแล้วลักษณะยอดที่ว่าทอดยอดดีเนี่ย
ครับเป็นประมาณ ครับ
ยอดมันเป็นลักษณะยังไงครับ
ยอดอวบครับอวบใหญ่แล้วก็ตามข้อยอดเนี่ยมันจะแทงดอกตลอดเลยแทงดอกแทงยอดตลอดเราต้องได้เด็ดทิ้งเลย <laughs> ครับ
อวบใหญ่ อ๋อ ใช่ไหม เหรอ ซึ่งซึ่งซึ่งพอเราหลังฉีดสามครั้งเนี่ยหนึ่งก็คือต้นมันรู้สึกสมบูรณ์ดูจากการดูจากใบใบใหญ่ๆแล้วสีจะเข้ม
ครับใช่
แล้วก็ดูจากการทอดยอด
ใช่ครับ
ทีนี้การทอดยอดของเราเนี่ยยอดก็สมบูรณ์
สมบูรณ์ดี
อวบใหญ่ แล้วตามข้อใบเขาเรียกอะไรก้านใบเนาะ
ครับตามข้อตามข้อตามก้านใบ
ตามข้อก้านใบเนี่ยก็จะออกดอกออกดอก
ออกดอก
ออกดอกมา
ออกดอกออกยอดแขนง
ใช่ไหม
ที่ใช่ใช่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ายอดแขนง
ครับ
ครับ ออกยอดแขนงดี
แสดงว่าเขาพร้อมเจริญเติบโตว่างั้นเถอะพร้อมที่จะให้ลูกว่างั้นเถอะแต่เราก็ต้องเด็ดออกเนาะเพื่อความสมบูรณ์
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับเพื่อความสมบูรณ์ของลูกของเรา
ก่อนหน้าเนี้ยมันมีอาการแบบนี้ไหมก่อนที่เราจะใช้คู่หู
มันจะเป็นลักษณะ นี่นี่นี่ครับเป็นลักษณะนี่นี่เลยครับอย่างนี้แหละเป็นใบนะ
โอ้ใบ
แต่มันก็ไม่หายแต่มันก็ช้าการเจริญเติบโต
อือฮึ
ช้าการเจริญของเชื้อโรคมันจะไม่ลามขึ้นไป ขึ้นอย่างนี้
แสดงว่าไอ้ใบก่อนหน้าเนี้ยใบที่มีปัญหาอะไรมันก็จะมีปัญหาอย่างนั้นแหละ
ครับ มันก็ยังมีปัญหาอย่างนี้แหละ
แต่ใบใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์มากขึ้น
ใช่ใช่ แต่มันจะสมบูรณ์ครับ
นะครับสมบูรณ์มากขึ้น
แล้วใบที่เป็นแล้วมันก็จะชะงักมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับ
ครับ
แต่ใบใหม่มันก็จะขึ้นมามันก็มันจะมันจะไม่มีลักษณะนี้ขึ้นมาลักษณะเป็นเป็นจุดต่างๆอย่างนี้ครับ
ครับผม ครับ อ๋อไม่มีเลยพอหลังจากใช้คู่หูฉีดไปสามครั้งใบที่เป็นจุดๆด่างๆจะจะไม่ค่อยมีเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
โอเคครับผม คิดว่าจะขยายอีกสามโรงเรือน
ใช่ครับกำลังกำลังทำเนี่ย
ครับ
สามโรงเรียน
ก็ก็คงจะได้ใช้คู่หูเรา
ใช่ครับ
ครับผม ก็ขอบคุณพี่คมสันตอนนี้เป็นศูนย์เรียนรู้
เป็นศูนย์เรียนรู้ฮะ
ศูนย์เรียนรู้นะครับท่านใดที่ต้องการอยากมารู้การปลูกเมลอน
ศูนย์เรียนรู้ ในร่อน
หรือพืชอื่นๆเห็นมีทุเรียนด้วย
ใช่ครับ
นะครับมีทุเรียนด้วยมีแตงโม
มีทุเรียนมีกล้วย
มีกล้วยนะครับก็
นะครับ
มาที่พี่คมสันได้ที่ไหนครับพี่
ที่บ้านโนนสร้างคำตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรครับ
ครับ เป็นศูนย์เรียนรู้
เป็นศูนย์เรียนรู้ครับคมสันฟาร์ม
ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเอาคู่หูเวอร์แพนกับหญิงเกษตรมาประสานกับศูนย์เรียนรู้เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้
อืม
สิ่งที่ดีๆ แล้วลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์เราดีขึ้นก็ฝากพี่คมสันกับ กับคู่หูเวอร์แพนเราด้วยนะครับ
ครับผม
คิดว่าจะใช้ต่อเนื่องไหม
คิดว่าใช้ครับใช้ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับพี่คมสันครับขอบคุณครับ